ดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อมาเด้อ เมนูส้มตำยายแก้วจ้ะ มื้อนี้ตำส้มจ้ะพี่น้อง ตำส้มโอ้ยบ่ได้ลวกกะหล่ำเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แล้วก็อันนี้สลัดข่อยขนมเส้นจ้ะ อันนู้นเป็นพริกจ้ะบ่ใส่หลายดอกยายแก้วย่านเผ็ด อันนี้ก็โคก ยายแก้วบ่ทันได้ไปลวกกะหล่ำเด้อพี่น้องเด้อ จะไปลวกกะหล่ำก่อน เนี่ยเมนูส้มตำเด้อพี่น้องเด้อ มามาจวดจาดฟาดบึ้มเด้อยายแก้วจะกินก็ยายแก้วบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย กินส้มตำจ้ะ ตำไอ้ ส้มตำมะละกอ กินแบบนั่นแหละนั่นแหละอันนี้แหละกับปลาทูข่อย กินอาหารเช้ามื้อนี้จ้ะ มันเป็นเช้าดอกแท้พี่น้องมันจะเที่ยงแล้ว มันใกล้จะเที่ยงแล้วพี่น้องเอ๋ย มาเด้อมาเด้อ ตอนตำก็ไม่ได้เห็นตอนตำแล้วพี่น้องเดี๋ยวข่อยก็สิใส่ถาดกินเลยจ้ะ ตั้งกล้องบ่ได้ เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อมา กินน้ำกันเลยจ้ะคลิป ถ่ายให้เบิ่งคลิปสั้นๆจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ สมาธิคือยายแก้วคือเป็นสมาธิสั้นจังซั่นน่ะพี่น้อง ข่อยถ่ายโดนบ่ได้จ้ะจุบุบจิมิบ มาเด้อพี่น้องเด้อต้องงอกแงกแงกนี่เด้อ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อจวดจาดฟาดบึ้มเลยจ้ะ